大家好欢迎到汉语课สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับเราสุตวันนะคะ ก็วันนี้ก็ขอยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกที่น่ารักทุกคนนะคะ เข้าสู่คลาสเรียนวิชาภาษาจีนเป็นครั้งที่สิบสามแล้วเนาะ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราซื้อก็จะมา สอนในเรื่องของฟู่สีก็คือเรื่องบททบทวนนั่นเองนะคะ บททบทวนในวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้คำศัพท์นะอ่ะแล้วก็รูปประโยคก็การเรียงประโยคนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะได้เอาไปทำในแบบฝึกหัดให้ถูกต้องนะคะ อ่ะเรามาดูรูปประโยคในบทที่หนึ่งกันเลยค่ะ รูปประโยคในบทที่หนึ่งนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องของ สภาพอากาศนะคะ การถามว่าวันนี้อากาศเป็นอย่างไรบ้าง ร้อนไหมหนาวไหม อ่ามีฝนตกไหมประมาณนี้นะคะอ่ะเรามาดูจินเทียน จินเทียนแปลว่าวันนี้เรามักจะเอาขึ้นต้นประโยคเสมอนะคะ เทียนชี่อ่าเป็นคำคุณศัพท์ เป็นคำคุณศัพท์นะคะ มาขยายวันนี้แหละ วันนี้อากาศ 怎么样มักเอาไว้ต่อท้ายประโยคเป็นประโยคคำถามว่าเป็นอย่างไรบ้างนั่นเองนะคะเทียนชี่อ่าจินเทียนเทียนชี่怎么样วันนี้อากาศเป็นอย่างไรบ้าง เวลาตอบเหมือนเดิมค่ะ จินเทียนก็เอาจินเทียนลงมา เทียนชี่เหมือนเดิม ตอบแค่อากาศ เปลี่ยนแค่อากาศว่าอากาศเป็นอย่างไรบ้างนั่นเอง ก็ตอบตามจริงที่เป็นอากาศที่เราพบเจอนั่นเองนะคะจินเทียนเทียนชี่อะไรเหินเรอก็คือวันนี้อากาศร้อนมากนะคะอ่ะโอเคเนาะเราไปดูการเรียงประโยค อ่ะมาดูเลยค่ะเขาให้คำว่าอะไรบ้าง ก่อนอื่นนะเราต้องรู้คำศัพท์ของคำที่เขาให้มาก่อนนะคะ怎么样เรารู้แล้ว怎么样อย่างไรบ้าง <coughs> จินเทียนวันนี้ เทียนชี่อากาศนะคะในภาคของประธาน ประธานเขาก็จะเอาวันขึ้นก่อนใช่ไหมคะบอกวันเดือนปีสถานที่ขึ้นก่อนต่อมาด้วยคำคุณศัพท์นะคะเอามาขยายว่า วันนี้อะไรมันเป็นยังไงนะคะ ก็เขาถามถึงอากาศนะคะก็มาขยายวันนี้วันนี้อากาศ怎么样อยู่ส่วนท้ายของประโยคเหมือนเดิมนะคะเป็นประโยคคำถามนั่นเองนะคะจินเทียนเทียนชี่怎么样อ่า วันนี้อากาศเป็นอย่างไรบ้างนั่นเองนะคะโอเคเนาะการเรียงประโยคต่อไปบทที่สองค่ะ รูปประโยคในบทที่สองเนี่ยเกี่ยวกับอุณหภูมิชี่เวินนะคะจินเทียนชี่เวินตัวฉางตู้ 今天气温多少度今天วันนี้气温เนี่ยก็คืออุณหภูมิ 多少แปลว่าเท่าไหร่ 度เนี่ยแปลว่าองศา อ่าวันนี้อุณหภูมิเท่าไหร่คะกี่องศาอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเวลาตอบ今天气温ลอกมาเลยและตามด้วยอุณหภูมิเท่าไหร่ก็คือใส่เป็นตัวเลขนะคะ三十六โห 度三十六度นะคะ อุณหภูมิกี่องศาเออสามสิบหกองศานั่นเองนะคะอ่าค่อนข้างที่จะร้อนเลยใช่ไหมคะต่อไปค่ะเราไปดูบทที่สองในการเรียงประโยคของเรา เขาให้คำว่าอะไรบ้าง ตู้องศา三十六อ่าสามสิบหก今天แล้วก็气温เรามาดูภาคประธานเหมือนเดิมบอกวันวันเดือนปีสถานที่เหมือนเดิมคำคุณศัพท์คืออะไร นี่เขาถามถึงอะไรเขาถามถึงอุณหภูมิเอามาขยายจินเทียนวันนี้อุณหภูมิกรรมก็คืออะไรกรรมก็คือพวกนี้แหละ เป็นยังไงบ้างเขาถามถึงว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ อุณหภูมิน่ะจินเทียนอุณหภูมิเนี่ย มันต้องต่อด้วยอะไรกรรมก็คือ ตัวเลขหรือว่าอุณหภูมิของวันนั้นนะคะก็คือซานซือลิวตู้นั่นเองนะคะจินเทียน ชี่เวินซานซือลิวตู้ก็คือวันนี้อุณหภูมิสามสิบหกองศานั่นเองนะคะโอเคเนาะต่อไปบทที่สามค่ะ ในบทที่สามเนี่ยไทกัวอีเนียน有几个季节อ่าเขาถามถึงอะไรเขาถามถึงว่าในประเทศไทยมีหนึ่งปีเนี่ยมีกี่ฤดูกาลนั่นเองนะคะไทกัวอีเนียนนะโย ประเทศไทยหนึ่งปีมีซานเกอร์จีเจมีสามฤดูกาลนั่นเองนะคะมีอะไรบ้าง หนาว ฝนร้อนอ่าแต่ส่วนมากก็จะเป็นร้อนร้อนมากร้อนที่สุดใช่ไหมคะอ่าฝนตกก็ตกหนักตกหนักมากตกหนักมากที่สุดไม่ตกก็แห้งแล้งไปเลยหนาวก็ หนาวก็ถ้าเกิดเป็นบ้านเราก็จะไม่หนาวถึงกับหิมะตกใช่ไหมคะ ก็จะหนาวแบบเหลียงควายเย็นสบายอ่าโอเคเนาะต่อไปบทที่สามเรียงประโยคค่ะเรามาดูเขาให้คำล่าอะไรบ้างคำที่หนึ่งโยโยแปลว่ามีอีเหนียน หนึ่งปีจี้เจียฤดูกาลไทกัวไทกัวไทกัวประเทศไทยต่อไปซานแปลว่าสามอ่าสาม สามแปลว่าสามต่อไปเรามาดูภาคประธาน ประธานคืออะไรประธานในนี้อะไรใหญ่ที่สุดเลยอะไรใหญ่ที่สุด อ๋อไทกัวไงเป็นประเทศอ่า ถ้าเป็นคนสัตว์สิ่งของสถานที่แล้วก็ประเทศนะคะนี่ประเทศไทกัวใหญ่ที่สุดเลยตามด้วยอะไรคะกริยากริยามอยู่ตรงไหนอ่ะ อืม อยู่กับอีเนียนอันไหนมาก่อนอะ อ่าเราต้องเอาอีเนียนก่อนนะคะอีเนียนก็คือในหนึ่งปีเนี่ยแล้วค่อยเอาอยู่มาขยายนะคะมีอะไรคะหนึ่งปีมีนะคะ ในหนึ่งปีแล้วก็ค่อยทำคำว่ามีมานะคะเรียงตามคำ พูดของเราเลยนะคะ ไทกัวอี้เนียนโยอะไรคะโย ซานซานแปลว่าสาม เขาถามถึงว่าในประเทศไทยเนี่ยมี หนึ่งปีมีอะไรคะ มีสามฤดูนะคะสารจี้ฉีนั่นเองนะคะ พวกนี้ก็จะเป็นการกรรมนะคะกรรมที่มันเอามาขยายพวก กริยาต่างๆนี่นะคะโอเคเนาะต่อไปบทที่สี่ค่ะรูปประโยคในบทที่สี่你喜欢什么季节ในเรื่องนี้เป็นการสอบถามหรือการถามถึงว่า คุณชอบฤดูกาลไหน เนี่ยในฤดูกาลไหนคุณชอบที่สุดนะคะอันนี้จะเป็น พวกกิจกรรมเข้ามาแทรกด้วยนะคะแล้วก็เป็นการถามถึงฤดูกาลที่ไม่ใช่ประเทศไทยแหละเป็นของประเทศจีนแล้วนะคะ อ่า你喜欢什么季节你你你你你喜欢คำคุณศัพท์什么แปลว่าอะไรนะคะอ่า季节ดังนั้นนะคะ你喜欢什么季节เราก็จะเห็นว่านี่คือประธาน喜欢คือคำคุณศัพท์แล้วเอามาขยาย什么什么จะมาอยู่คู่กับ喜欢ตลอดแล้วก็เสมอด้วยนะคะว่า ชอบอะไรอ่ะกินอะไรอ่ะประมาณนี้นะคะจะมาอยู่คู่กับคำกริยาหรือคำคุณศัพท์ที่มันเอามาขยายกริยาพวกนี้ตลอดนะคะเป็นแสดงอาการ จี้เจียค่ะตัวนี้ เป็นคำคุณศัพท์โดยตรงเลยเพราะว่า ถามถึงฤดูกาลเนี่ยประมาณนี้นะคะ你喜欢什么季节เขาเลยตอบไปว่า我喜欢秋天秋天คือฤดูอะไรชิวมันร่วงนะคะ秋天秋天天气很好เขาบอกว่าฤดูใบไม้ร่วงเนี่ย อากาศเป็นไงเหินเห่าเหินตัวเนี้ย อ่าเหินตัวเนี้ยก็เป็นคำคุณศัพท์เหมือนกันนะคะแสดงความเป็นมีระดับขึ้นมาในระดับขั้นว่ามากนะคะมีมากมีมากที่สุดนะมากมากอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้แสดงว่ามีมาก เหินเห่ามันอากาศมันดีอ่ะประมาณนี้นะคะดีมากๆเลยนะคะอ่ะโอเคเราไปดูการเรียงประโยคนะคะการเรียงประโยค เขาให้คำว่าอะไรบ้างคะ喜欢喜欢คำว่าชอบ你คุณ季节ฤดูกาล什么อะไรอ่าเรามาดูภาคประธานเราซื้อบอกไปแล้วภาคประธานคือใครอะคะซื้อหาดูนี่ไงคนก็คือคุณนั่นเองนี่ นี่กริยากริยาคือใครอะ กริยากริยากริยา หรือคำคุณศัพท์ที่มันเอามาขยายกริยาได้ ก็คือ喜欢มันต้องมาคู่กับอะไรคะเมื่อกี้喜欢ต้องมาคู่กับ什么นั่นเองนะคะ อ่าชอบอะไร อ่าตามด้วยอะไรตามด้วยกรรม กรรมตัวนี้ก็ขยายคำคุณศัพท์คำนี้แหละ จีจีนั่นเองนะคะนี้喜欢什么ห้ามลืมนะ什么 กับ喜欢เนี่ยมาอยู่คู่กัน ชอบอะไร ชอบกินอะไรนะ你喜欢什么季节คุณชอบ ฤดูกาลไหนนะคะโอเคเนาะต่อไปบทที่ห้ารูปประโยคบทที่ห้า绿草和鲜花甜甜的笑นักเรียนคะในรูปประโยคบทที่ห้าเนี่ยมันจะเป็นเหมือนบทเพลงนะคะบทเพลงหรือบทความเราซื้อก็จะยกในนั้นมาเพราะว่าเราซื้ออ้างอิงมาจาก ในหนังสือแล้วก็มันก็จะมีอยู่ในแบบฝึกหัดด้วยนะคะนักเรียนสามารถเอาตรงนี้ดูตรงนี้แล้วสามารถเอาไปตอบได้เลยนะคะถ้าใครดูนะอ่าใครคนใครไหนคนไหนดูคนนั้นก็ได้นะคะได้ในที่นี้ก็คือได้ตอบในแบบฝึกหัดแล้วก็ได้ทำแบบฝึกหัดได้ถูกต้องเลยนะคะ อ่ะเรามาดูหญ้าสีเขียวและดอกไม้ยิ้มหวาน ลี่เฉายืดเฉา ลี่เขียวเฉาเฉาด้วยเฉาตี้ที่แปลว่า หญ้าพื้นหญ้าเหอเหอตัวนี้แปลว่าและแปลว่ากับเป็นคำเชื่อม เซียนฮัว ดอกไม้เทียนเทียน เตเสี่ยวอันนี้มันเป็นการขยายว่า เทียนเทียนเนี่ยมันหวานเตเสี่ยวก็คือขยายว่ามันยิ้มหวานมากเลยนะประมาณนี้นะคะ ทีนี้ต่อมา เฉียฮัวเที่ยวฉีเลออู่เต้าเฉียฮัวก็คืออะไรเกล็ดเหมือนเกล็ดน้ำแข็งอะเหมือนแบบ เหมือนเป็นเกล็ดอะหัวตัวนี้มันเป็นดอกไม้ใช่ไหมหัวหัวแต่ว่าถ้ามันมาอยู่กับ เชตัวนี้มันก็จะกลายเป็นเหมือนเกล็ดน้ำแข็ง อืม เที่ยวฉี่เลยก็เหมือนแบบมันแบบ ลุกขึ้นมาเต้นอ่ะมันแบบกระโดดโลดเต้นอ่า อู่ต้าวกระโดดโลดเต้นอะไรมันเต้นรำแบบเหมือนฟีลแบบว่า ดีใจอ่ะ กระโดดโลดเต้นอย่างเงี้ยนะคะเป็นต้นต่อไปเรามาดูการเรียงประโยค ค่ะ ในบทนี้นะคะเขาให้คำอะไรมาบ้างเรามาดูคำว่าเสี่ยวแปลว่ายิ้มอ่าลี่ชาวลี่ชาวก็คือหญ้าสีเขียวเหอแปลว่ากับเชียนฮวาดอกไม้เทียนเทียนเตะแปลว่าหวานหวานหวานนะคะที่เราซื้อบอกไปเมื่อกี้อ่ะเรามาดู ในเรื่องนี้นะคะอ่ะจะเป็น อ่าคำนามกับคำคุณศัพท์แล้วก็มีคำเชื่อม ประธานก็เหมือนเดิมคำนามตัวนี้จะอยู่ในรูปของประธานนะคะไปอยู่ในภาคของประธานแทนแต่เราซื้อไม่ได้เขียนประธานนะเราซื้อเอามาให้ดูว่าอันนี้มันคือคำนามนะนักเรียนจะได้ไม่งงไม่สับสนนะคะ คำนามคำนามแล้วหาคำนาม คำนามก็คืออะไรคะ นี่ไง หญ้าสีเขียว มันมีอะไรอีกอ่ะ อ่ามันมีอะไรอีกอ่ะหญ้าสีเขียว แล้วมันมีคำเชื่อมเราหาคำเชื่อม อ๋อนี่ไงเหอแปลว่ากับ หญ้าสีเขียวกับอะไรอ่ะ กับเซียนหัวดอกไม้อ่าหญ้าสีเขียวกับเซียนหัวดอกไม้ มันเป็นยังไงคะ เทียนเทียน เทียนเทียนเตอเทียนเทียนเตอมันแสดงว่ามันเป็นยังไง หวานหวานอะไรมันหวานอ่ะ หญ้าสีเขียวกับดอกไม้อ่าลืมคำว่าเซี่ยวไปหรือเปล่าเอาคำว่าเซี่ยวมาต่อท้ายเทียนเทียนเตอเซี่ยวด้วยนะคะ หญ้าสีเขียวและดอกไม้ยิ้มหวานนั่นเองนะคะ อ่าลี่เฉาเหอเซียนหัวเทียนเทียนเตอเซี่ยว โอเคนะอ่ะดังนั้นนะคะเรามาดู อันนี้ก็เหมือนกันนะคะเรามาดูทีนี้ เขาให้คำอะไรบ้างเขาให้คำว่าเที่ยวฉี่เที่ยวฉี่ตัวนี้แปลว่ากระตุ้นเหมือนกระตุ้นให้มันแบบกระโดดโลดเต้นอ่ะต่อไปเฉหัวก็คือเกล็ดหิมะที่เราจะบอกไปนะคะอู่เต้าอู่เต้าเต้นรำนะคะเลแปลว่าแล้วนะคะต่อไปภาคประธานภาคประธานคืออะไร เรามาดูซิ อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะภาคประธานอันนี้มันคือกระตุ้นไม่ใช่และ เต้นรำก็ไม่ใช่และก็ไม่ใช่อ่าเรามาดูเกล็ดหิมะเกล็ดหิมะนะคะ เป็นประธานเป็นประธานนะคะเพราะว่าเขาเป็นอะไรคะอยู่ในรูปของคำนามนะประธานต่อไปกริยากริยาตัวนี้นะคะเหมือนการแสดง การแสดงแบบออกนะคะเหมือนการกระทำอยู่อย่างนี้นะคะการกระทำอยู่ว่าทำอะไรอยู่ประมาณนี้นะคะก็คือเที่ยวฉี่เที่ยวฉี่เลอะ ตามด้วยอะไรคะมา เขาทำอะไร กระตุ้นให้มันทำอะไรคะ ให้กระตุ้นให้มันเต้นรำนั่นเองนะคะกระตุ้นให้มันเต้นรำก็คืออู่เต้าก็คือเต้นรำนั่นเองนะคะ งงไหมคะ ประธานนี่นะคะ หัวฉี หัวฉีกระตุ้นเลอกระตุ้นให้มันเป็นยังไง กระตุ้นให้มันเต้นรำนั่นเองนะคะก็คืออู่เต้า หัวฉีเที่ยวฉีเลออู่เต้าเกล็ดหิมะเต้นรำนั่นเองนะคะอ่าโอเคเรามาดูแบบฝึกหัดหน้าที่สิบเก้าค่ะ อ่าจื่อ จู่จี้จงเรียงประโยคจากคำที่ได้ อ่าที่ให้กำหนดให้นั่นเองนะคะเรียงประโยคจากคำที่กำหนดให้ ตัวอย่างแบบฝึกหัดหน้าที่สิบเก้านะคะเขาบอกให้นักเรียนเรียงประโยคจากคำที่กำหนดให้ เรามาดูคำที่เขากำหนดให้ มีคำว่าอะไรบ้าง หนึ่งเขาให้คำว่า怎么样เป็นอย่างไรบ้างอย่างไรบ้าง จินเทียนวันนี้ เทียนชี่อากาศ ภาคประธานบอกวัน วันตามด้วยอะไรคะตามด้วยคำคุณศัพท์และตามด้วย怎么样ไว้ท้ายประโยคเสมอนะคะ วันคืออะไรจินเทียนวันนี้ คำคุณศัพท์คืออะไรในเนี้ยมีอยู่สามคำเนี่ยคำคุณศัพท์ก็ต้องเป็นคำนี้อยู่แล้วเพราะว่าแปลว่าอากาศ มาขยายจินเทียนวันนี้อากาศเจินไม่ยากเป็นอย่างไรบ้างจินเทียนเทียนที่怎么样วันนี้อากาศเป็นอย่างไรบ้างอ่าโอเคให้เรียนทำเองนะคะ อ่าใครที่สงสัยหรือไม่เข้าใจตรงไหนเปิดไปดูคลิปข้างต้นที่เราซื้อ สอนเราซื้อเอามาจากในแบบฝึกหัดทั้งหมดเลยค่ะในรูปประโยคต่างๆของแต่ละบทนะคะนักเรียนสามารถเข้าไปดูแล้วก็สามารถเขียนลงในแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ โอเคทีนี้เรามาดูตัวอย่างแบบฝึกหัดหน้าที่สามสิบเขาบอกว่า按时间顺序句句成段จงเรียงประโยคต่อไปนี้ให้เป็นบทความโดยเรียงตามลำดับช่วงเวลา นักเรียนคะก่อนที่นักเรียนจะทำบทความในหน้านี้ได้นักเรียนต้องเปิด แล้วก็ดูรูปภาพนะคะจากบทความในแบบเรียนที่หน้าที่สามสิบเจ็ดอ่านักเรียนเปิดแบบเรียนนะคะควบคู่กับแบบฝึกหัดหน้านี้ไปเลยนะคะในหน้าที่สามสิบเจ็ดค่ะเปิดเลยค่ะอ่ะเรามาดูคำแรก หน้าข้อแรกชั่ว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 เสียงอะไรอ่ะมันเป็นรูปอะไรคะมันจะมีรูปของฝนตกถูกไหมอ่ารูปของฝนตกในฤดูร้อนในฤดูร้อนฝนมันตกนะคะมีสายรุ้งด้วยถูกไหมคะอ่ะชั่ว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 แสดงว่าเสียงฝนแน่ๆอ่าเรามาดูชายหงเที่ยวฉีเลออูเต่า ชายหงก็คือสายรุ้งนั่นเองเที่ยวฉีเลอมันกระตุ้นยังไงมันกระตุ้นให้ อูเต่าเอ้ยเต้นรำอ่าสายรุ้งยั่วยวนใจให้เต้นนะเหมือนแบบกระตุ้นยั่วยวนนะคะให้เต้นต่อไปค่ะ ข้อที่สามเสียเสีย雨唱起了歌อ่าเสีย雨ก็คือเหมือนสายฝนน่ะเขากำลัง唱起了歌ก็คือกำลังร้องเพลงออกมานะคะมันแบบเขาร้องเพลงออกมานั่นเองนะต่อไปเสียเทียนเสี่ยวเจ๋อโจหลายฤดูร้อนเสียเทียนเสี่ยวเจ๋อโจหลายฤดูร้อนมาพร้อมกับอะไรมาพร้อมกับรอยยิ้มเสี่ยวเจ๋อโจก็คือมาเดินมาหลายนะคะมาพร้อมกับรอยยิ้มนั่นเองนะคะอ่ะโอเคเราไปดูนี่นะคะให้นักเรียนดูในแบบเรียนหน้าที่สามสิบเจ็ดนะคะแล้วนักเรียนก็จะเห็นเป็นบทความนะเป็นบทความในรูปนี้ลองเรียนดูให้มันถูกรูปด้วยนะอ่าดูให้ถูกรูปมีสายรุ้งมีฝนตกกำลังฝนตกเลยมีพระอาทิตย์ใช่ไหมคะนักเรียนไปดูแล้วก็เรียงประโยคให้มันถูกต้องว่าอันไหนควรจะมาก่อนมาหลังนะคะมันจะมีในบทความให้เลยนะอ่าโอเคเนาะอ่าทีนี้เราไปดูตัวอย่างแบบฝึกหัดหน้าที่สามสิบเอ็ดค่ะหน้าที่สามสิบเอ็ดเขาให้นักเรียนคัดให้นักเรียนคัดตามลำดับขีดนะคะจากซ้ายไปขวาจากบนลงล่างอ่านะคะให้สวยงามมีทั้งหมดอ่าแต่ละข้อเนี่ยมีทั้งห้าคำให้นักเรียนเขียนตามนี้เลยเนาะอ่ะโอเคเนาะสำหรับวันนี้นะคะข่าวสารวันนี้การส่งงานก็เหมือนเดิมนะคะเขียนชื่อชั้นเลขที่นะคะให้เรียบร้อยสามารถส่งเข้ามาในอัลบั้มวิชาภาษาจีนแล้วก็ส่งเข้าในแชทไลน์ส่วนตัวของหนังสือหนังสือก็จะตรวจแล้วก็ส่งกลับให้นักเรียนนะคะถ้ามีการแก้ไขอะไรนะคะก็สามารถแก้ไขได้เลยแล้วก็เราซื้อก็จะลงคะแนนให้อย่าลืมนะคะทุกคะแนนทุกงานนะคะเราซื้อลงคะแนนให้แล้วก็มีคะแนนทุกคนนะคะคนที่หรือไม่ใช่ว่ามีคะแนนทุกคนนะคะคนที่ส่งมีคะแนนทุกคนแต่คนที่ไม่ส่งนะคะก็ไม่มีคะแนนเพราะคุณไม่เข้าเรียนนะคะแล้วก็คุณก็ไม่ได้ส่งงานหนังสือเลยสำหรับฝากคนที่นะคะยังไม่เคยเข้ามาดูคลิปยังไม่เคยเข้ามาเรียนแล้วก็ยังไม่เคยส่งงานหรือทำแล้วยังไม่เคยส่งก็สามารถทยอยส่งซื้อมาได้เลยนะคะอ่าเราซื้อก็จะสามารถตรวจให้แล้วก็ลงคะแนนให้นะคะนักเรียนในการเรียนออนไลน์ในการเรียนแบบนี้นะคะเราต้องใส่ใจนิดนึงนะคะเพราะว่าเรื่องด้วยสถานการณ์แบบนี้ก็อยากให้นักเรียนใส่ใจนะคะในการเรียนมากขึ้นนะคะรู้นะคะว่ามีหลายวิชานะเราซื้อก็พยายามไม่แบบเพิ่มภาระให้เยอะแยะมากมายนะนักเรียนก็สามารถทยอยส่งมาได้เลยไม่ต้องแบบไปฟิกว่าวันนี้ส่ง เราซื้อไม่ได้บังคับนะคะนักเรียนทำนักเรียนสามารถทยอยส่งได้ทำทีละวิชาเราซื้อไม่รีบนะคะโอเคเนาะถ้ามีอะไรก็สามารถปรึกษาแล้วก็ สอบถามโดยตรงได้เลย ถ้าเราซื้อไม่ตอบไลน์หรืออะไรเงี้ยโทรมาได้เลยนะคะ โอเคเนาะสำหรับวันนี้เราซื้อก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ 谢谢大家再见ค่ะ。